ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง patch สี่จุดหนึ่ง ของ Honkai Star Rail เลยนะครับ โดย patch นี้ครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมได้รับสิทธิ์สัมภาษณ์พิเศษครับจากอาจารย์ไก่ย่างนี่เองนะครับ โดยที่ครับที่ผมนั้นได้บินไปประเทศจีนนะครับไปสำนักงานมิโฮโยเลยนะครับ เพื่อที่ได้คุยกับเขาโดยตรงเลยนะครับ โดยที่ผมนั้นได้จ้างเขาด้วยเงิน สิบ ล้านเคบิตนะครับ บอกเลยว่าเป็นเงินที่แพงมากๆ ผมคุ้มค่าที่จะจ่ายไปมากเลยครับ อันนี้จะเป็นส่วนแรกในการ spoil นะครับ ใครที่จิตใจอ่อนแอนะครับ สามารถปิดคลิปนี้ทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าต่อจากนี้จะเป็นการ spoil หนักมากนะครับ โดยอย่างแรกครับ ผู้บุกเบิกเราจะได้ธาตุพืชครับ เป็นธาตุใหม่ของเกมนะครับ เป็นธาตุพืชผ่านชีววิทยาครับ บอกเลยว่าโอ้โห นักเดินทางธาตุนี้ถือว่าเก่งมากครับ มีความสามารถในการสร้างพืชได้นะครับ ใช่ แล้วก็เอาพืชโจมตีศัตรูครับ ให้ศัตรูนั้นติดเมากัญชาตายครับ บอกเลยว่าเป็นนักเดินทางธาตุที่แบบเก่งมากครับผม เก่งกว่าอาร์เชลอนแน่นอนครับ แล้วก็อยู่ในครับ tier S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  damage นะครับ อยู่บอกเลยว่า damage นี่ตีทีสิบล้านนะครับ ถ้าตีใส่ศัตรูที่ติดเมายา สิบ ล้านนี่คือแรงมากนะครับ เพราะว่าอนาคตนะครับ monster เนี่ยเลือด ยี่สิบ ล้านเลยนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะครับ นี่แค่ใน เอ็ม โอ ซี ห้องที่ ยี่สิบห้า นะครับ เตอร์บอสเนี่ยเลือด ยี่สิบ ล้านนะครับ แต่ว่าผู้บุกเบิกเนี่ยนะครับสามารถตีได้ทีละ สิบ ล้านเลยนะครับ เรื่องที่สองครับมาร์เซเว่นจะได้ร่างใหม่ครับ มีชื่อว่าร่างมาร์ซิกเป็นร่างก่อนที่มาร์จะเป็นร่างมาร์เซเว่นนะเป็นร่างอดีตกาลของมาร์นะครับ มีชื่อว่ามาร์ซิกนั่นเองนะครับ เป็นร่างที่เก่งมากแน่นอนครับเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ อยู่ในผาดปัญญาธาตุน้ำแข็งนะ โอ้โห มีความสามารถครับในการแช่แข็งศัตรูได้ครับ แล้วก็ทำ damage หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์แปลกเลยบอกเลยว่าแรงมากนะครับทำ damage หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาสหนึ่งแสนเปอร์เซ็นต์ในการแช่แข็งศัตรูครับพร้อมลดต้านทานธาตุอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ลดเกราะด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าเก่งมากๆครับมาร์ทร่างนี้นะแนะนำครับควรสุ่มเลยครับ ขนาดนักบุกเบิกกับให้ tier S ห้าตัว มาร์ทกับให้ S เลยครับ S ยี่สิบ ตัวเก่งมากๆทุกคนควรสุ่มครับ must have มากๆเลยครับ มันแรงมาก ต่อไปครับต้านเหิงจะไม่มีบทครับเพราะว่าต้านเหิงนะครับได้ที่ต้านเหิงนะครับโดนเบสแทงไปครับต้านเหิงก็ได้แบบว่า พี ที เอส ดี หนักมากครับคือแบบว่าแบบรู้สึกกลัวต่อเบสมากๆครับก็เลยต้องออกไปตามหาดราก้อนบอลให้ครบเจ็ดลูกครับเพื่อที่จะได้รักษาตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นต้านเหิงใน patch นี้นะครับจะถูกตัดบทออกไปเลยเพราะว่าต้องตามหาดราก้อนบอลให้ครบเจ็ดลูกเองนะครับต่อไปครับฮิเมโกะนะครับฮิเมโกะนั้นได้ Never Let You Go ไปเลยครับแล้วก็เป็นในส่วนของอาร์เจนตินะครับในการที่จะมารับช่วงต่อแทนครับหลังจากนี้นะครับฮิเมโกะนะครับใน patch สี่จุดหนึ่ง และเป็นต้นไปนะครับจะแทนที่ด้วยอาร์เจนติหมดเลยครับบอกเลยว่าบอกเลยว่าเรื่องนี้นี่ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับต่อมาครับเวลนะครับต่อไปนะครับเรื่องเวลเวลเนี่ยบอกเลยครับว่าเวลเนี่ยจริงๆเวลไปตั้งแต่ patch สามจุดห้า นะครับก็คือเวลนั้นหลงรักอาร์เชลอนครับแล้วก็แต่งงานด้วยกันนะครับมีลูกมีหลานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขอลาออกจากทีมขบวนรถไฟไปครับทำให้ตอนนี้เวลไม่อยู่แล้วเลยนะครับทำให้ตอนนี้เวลโดนตัดบททิ้งไปแล้วครับ ต่อไปครับคาฟกาครับคาฟกาเห็นถึงเรื่องของรถไฟครับว่ารถไฟนั้นนะครับเกิดการแตกแยกกันนะครับฮิเมโกะก็ไปแล้วนะครับต้านเหิงก็ไปตามหาดราก้อนบอลครับเวลก็ทิ้งรถไฟครับไปตามทางเมียเพราะฉะนั้นนะครับคาฟกาเลยมารับช่วงต่อแทนครับโดยได้รับฉายาใหม่ว่า The Mummy นะแต่ว่าแม่นั่นเองนะครับคาฟกาได้เป็นแม่ของพวกเราเองนะครับบอกเลยว่าอันนี้เป็นข่าวดีเลยครับผมผมชอบมากนะครับ โดยต่อไปครับจะเป็นเป็น พี วี นะครับ การเปิดตัวของตัวละครใหม่นะครับ ซึ่งตัวละครนั้นนะครับ เราผมไม่อยาก spoil ครับเพราะฉะนั้นผมจะเปิด พี วี ให้ดูก่อนดีกว่าครับว่าตัวละครตัวนั้นคือตัวอะไรกันแน่นะครับ นี่ครับ โอ้โห เกิดจากอุกกาบาตชนโลกครับ บอกเลยว่าสุดยอดมาก และนี่ครับคือตัวไลท์นะครับ เป็นบอสประจำเดือนนะครับของ patch สี่จุดหนึ่งครับ บอสตัวนี้มีชื่อว่ากล้วยครับ โอ้โห นี่ครับ กล้วย ดูครับ พลังนี้ skill นะครับ บอกว่าชาร์จสายฟ้าแล้วผ่าไปครับ damage หนึ่งหมื่นแรงมากครับ ถ้าเราไม่มีอ่าตัวแท้งนะครับ อย่าง ฟู่ฉวนอีโวผมบอกเลยว่าแตกแน่ๆครับ แพ้เลย นี่ครับและนี่ครับคือตัวละครใหม่ครับ ตัวละครนี้มีชื่อว่าอากิเวลี่ครับ เป็นอากิเวลี่ร่างก่อนจะตายครับ ก่อนจะสิ้นลมแล้ว แล้วก็เป็นบอม แล้วก็นี่ครับ นี่คือบุคคลที่แบบว่าเดินตามเส้นทางบุกเบิกครับนี่ครับก็นี่คือหน้าตาของอากิเวลี่จริงครับ หน้าตาคล้ายปอมเลยนะครับ หน้าตาเหมือนปอมมาก นี่ครับ โอ้โห ไปแล้วฮะ มาแล้วครับ นี่ฮะ อันนี้คือตัวใหม่ครับ มีชื่อว่าอากิเวลี่ครับ หรือว่าปอมปอม นี่มาแล้วฮะ เกิดการเกิดการต่อสู้นะครับบอกผมไปก่อนเลย ชนก่อนหนึ่งที โอ้โห skill พลังสูงมากฮะ นี่ครับ ปั่นเฮลิคอปเตอร์ไปหนึ่งที แรงมาก damage ห้าล้านเนี่ยเมื่อกี้ ตุ้มชนกลับครับ โอ้โห บอสตัวนี้ถือว่าแรงมากครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าปอมปอมนั้นมี skill ต้านสถานะถึงหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ทำให้ไม่โดน stun ง่ายๆ แล้วพี่กล้วย พี่กล้วยทำไมครับ พี่กล้วย อ่า อะไรก็ไม่รู้ครับอ่านไม่ออก มาแล้วฮะ พลังหมดแล้วครับ ถึงเวลาที่ต้องครับ เก็บพลังงานไม้ตายครับ ตอนนี้ปอมปอมพลังงานไม้ตายใกล้เต็มแล้วครับ และนี่ฮะ ท่าไม้ตายครับ ยิงแสงออกมา ปุ้ม โอ้โห แรงมากครับ damage ห้าล้าน สิบห้าล้านเมื่อกี้ แล้วนี่ฮะ โอ้โห อย่าเรียกว่าหมาหมู่ฮะ อันนี้เขาเรียกว่าพลังมิตรภาพครับ โอ้ไปก่อน แรงมาก บอกเลยแรงมาก นี่ โอ้โห มาแล้วฮะ คาเมนไรเดอร์ ไม่ใช่ อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว นี่ โอ้โห มีทั้งมังกร มีทั้งนาฬิกา ดาบ ดาบนี่ดาบหากาแล็กซี่นะ ฟันทีเดียวนี่ กาแล็กซี่พังเลยนะฮะ อาร์เซนอลไอนะ ดาบอันนี้ถือว่าแรงมาก แล้วพี่กล้วย ยิงสายฟ้า โอ้โหไม่สะท้าน แรงมาก ถึกมากฮะ บอสปอมปอมนะฮะ ปอมปอมตัวนี้นะครับ เลือดยี่สิบล้านนะครับ เท่ากับบอส แต่บอสตีแค่สองหมื่นตีไม่เข้า มาแล้ว แล้วชักดาบแทงเข้าไป แทงไปหนึ่งที ฟันชุบ ฟันชุบ โอ้โห ฟันฮะ กด ulti ติดขี้ฮะ damage สามสิบล้าน แล้วมังกรทุบใส่หน้า ห้าสิบล้านนะ damage เนี่ย แล้วครับ จะตอก เรียบร้อยฮะ นี่ พี่กล้วยจะตอกครับโดนหยุดเวลาไว้ แล้วก็เสียบตูดเข้าไปครับ โอ้โห เซ็กโหด พี่กล้วยโดนเซ็กโหดเข้าไปแล้ว นี่ แล้วโชว์เท่ฮะ มันผมชอบมากโดนเซ็กโหด แล้วเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหคุยคุยโอ้โหคุยคุยอะไรฮะ โอ้โห พี่กล้วย พี่กล้วยโยนคุยโยนเลยฮะอันนี้ฮะ โดนด่าแล้วรู้ครับคุย โอ้โห เรียบร้อยครับ Pompom รับพลังของคู่ไม่ไหวนะฮะ ล้มไปเลยฮะ และโดนหัวโหมกใส่ฮะ เอเรียบร้อยฮะ สุดท้ายนะครับ ตอนจบนี้ก็คือ Pompom นะฮะ โดนเซกโหดนะครับ โดนเกใส่จนตายฮะ แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวของฮิมิโกะแล้วก็ Honkai Star Rail เองนะฮะ ผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องนี่มันเรื่องที่น่าเศร้ามากนะสำหรับ Pompom นะฮะ ก่อนจะมาเป็นกัปตันรถไฟเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห ผมนี่ค่อนข้างเศร้ามากนะฮะ นั่นก็แล้วแต่นะครับ ก็นี่คือนี่ก็คือการจบแล้วสำหรับนะฮะ spoil patch สี่จุดหนึ่ง ของ Honkai Star Rail เองนะฮะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะฮะบ๊ายบายฮะ